ครับกับผมลูกซ่อทีวีในกับเกม Line Get Rich หรือ Line เกมเศรษฐีนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น นะ พอดีว่าได้ S บวกมาละ จะมาเล่น First Class กันนะฮะ โอเค จากอีเวนท์ที่ได้จับ S ฮันจิรัง S นะ ได้กันหมดแล้วนะฮะ ก็เลย ได้กันมาเยอะเลย นะครับ ผมนี่ปลื้มปลื้มสุดๆ โอ้โหปลื้มมากๆปลื้มมากๆ ในการจับครั้งนี้ โอ้โห ยาอ่อน โอเค จะมาเล่นระดับสูง 10 class S เอ้ย first โอ้ย งงอะงง ไม่ต้องตกใจอะงง มีเอโบโคนี่ด้วยเหรอวะ โอเค การดอกฟ้า <coughs> กดเริ่มเลยเจ๊
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอเคครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เล่นเป็นคนที่สอง โอ้โห นี่มันจับได้แค่นี้เหรอ
12
โอ้โห อันนี้ผมว่า ต้องได้ที่หนึ่งแน่ๆ แต่แบ็คคาร์ดนี่ก็ อุ๊ยจะ16เลยเหรอ
ตาฉันแล้ว
นี่มันต้องผมต้อง10ครับ เป็นไง10
ตาฉันแล้ว 7
เอ้า ไปตามมัน
ใช้การป้องกันนะไม่นะ
ไปตามมัน
ยึดพื้นที่
ตามมันทำไมวะ
Double
อ้าว
10
Double 10มันมีไม่มีน้ำหอมนะ
พื้นที่สำรวจถูกยึดไปแล้ว
โอ้โห 7
5
<laughs> ก็ไม่จะ7หัวมึงต้องได้10แน่เลย อ๋อ7 7 มันต้องได้7เจ้าตังมัน
ตาฉันแล้ว 5
<laughs> เอา7ไม่เอา5โอ้โห
8
8 5โอ้โห มันไม่ตีบอสอนูบิสวะอนูบิสอะไรวะอ่านว่าไงวะอนูบิส อ่านไม่ออกวะอนูบิสใช่ปะวะไม่รู้เด้อ
Double 6
ไม่รู้อะไม่รู้
10
เดี๋ยวไปรู้เองอะ เป็นไงล่ะ1เลยบวก7เลย
9
9ยิง สร้างโบราณสถาน เอ้ยเราลองไว้บ้างดิโอ้โห double 8 double 8โอ้โห double 4เจ๋งไปเลย ลง
6
โอ้โหเงาอะไรไปกูเนี่ย เอาตังมาครับ
พื้นที่สำรวจถูกยึดไปแล้ว ตาฉันแล้ว
เอา11แล้วกัน
8
ไม่เอาดิ8ช่างมันเถอะ
8
<laughs> ไฟก็ดู เป็นทางที่คนที่โคตรเกลียดแบบ ทาง บวกอะไรเนี่ย บวก3ผมต้องหาทางลงแชงการ์ดให้ได้
7
โอ้โห ต้องรีบเล่นต้องรีบเล่นมันอัตโนมัติอยู่ เอ้ยไปแล้วครับไปแล้ว
ดวง
เอาตังมันไป
6
ผมนี่เล่นอะไรของผมเนี่ย
9
เร็ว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 
ตาฉันแล้ว
เอ อ
ที่ที่ต้องการ
ดี 9ดู10มันงงอัตโนมัติยาวใช่ไหม
6 7
บอกจริงๆลูกเต่ามึงกากมากมากอะ
4
4โอ้โห การรักฟ้าไม่เอาสิ เอาน้องเที่ยวครับ <laughs> ขี้โกง โอ้โห ไม่ได้ว่า double 12 14มีไหม
11
โอ้โห จ่ายมาครับ จ่ายมา
เจ๋งอะ
เจ๋งอ่ะ
3
โอ้โห 3ช่างมันนะ
7
เอ้ย จ่ายมา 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 1M 8หรือ10ก็ได้นะ
9
9โอ้โห
เสี่ยงดวง
พรจากพระอาทิตย์ เอานี้แล้วกันนะ
ได้รับพรจากพระอาทิตย์ 9
ชะ ลงอันนี้อีกแล้ว เอ้ยลง10ทีดิเดี๋ยวผมลง6ฮะ 8ก็ได้ครับ6 8 10 12อ่ะ
6
เดี๋ยวผมหาทางลงก่อนแป๊บ มันร้องไห้ใช่ไหมผมร้องไห้อีกทีนึงก็ได้อะ <laughs> กูเสียใจ โห ดีที่มันไม่สร้างสามหลัง
ตาฉันแล้ว
โอเคครับ เอ้า กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
7
7จ่ายมาครับ ไอ้ของมันดิของมัน 1M ด้วย 2M
10
10โอ้โหดู11โอ้โหเป็นการ์ด
9
ไปแล้วอะเรือบินอะ
ตาฉันแล้ว
มัน
8
ไปไม่มีประโยชน์หรอก อัตโนมัติยาวใช่ไหมครับ โอ้โห มีจะตีบอสแล้วเหรอ มัมมี่เลยครับ อ้าวดอสเหรอ 8ดู
บอสโจมตีกลับ
บอสโจมตีกลับ โอ้โห เมืองนั้น
9
เอาเมืองนี้เมืองนี้เมืองนี้ นี่นี่เมืองนี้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  เออ มันต้อง 11หน่อยดิ
ตาฉันแล้ว
11หน่อยดิ 11มา 7ไม่เอา 11
5เสี่ยงดวง
พรอีกอะ
ได้รับพรจากพระอาทิตย์
ชามันเตอร์
11
นั่นเนี่ยหมวกออก <laughs> หมวกออกอะ เหละอดเลย
6
ไม่แล้วเราเหลือทางอีกยาวโซนเฮนช์ เรายังไม่ได้เนอะ
สร้างโบราณ
ฝั่งนี้ก็คงจะไม่ได้
6ตาฉันแล้ว
8หรือ10
11
10 11เอ้ย จะตีบอสอะ มาเลย9ดิ โห1799อีกหนึ่งก็8,000แล้วดิ
7
7 326โหไม่เอาสิ เอามากกว่านั้นไม่ได้เหรอวะ
5
โอ้โห <coughs> ไอแป๊บ มึงนี่เก่ง ต้องรีบชนะแล้วมันแม่งเล็งว่ะ เฮ้ยบอสจะเอาไปใช้ เล็งไปเลยสฟิงค์อะ เล็งไปเลยสฟิงค์ เล็งไปเลยสฟิงค์
Double
โอ้โห
เลือกพื้นที่
ไปเรือไป
ได้รับพรจาก
ไปเรือไป ไปเรือไปเรือ
4
เว้ย ด่าแป๊บนึง
5 7 เจ๋งแล้ว 10
โห 4M
9
นั่นไง เหลือไมโอแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ โอ้โห มันเลยที่เยอะ โอ้โห ไม่เป็นไรเราก็มีครับ
9
มึงเตรียมตัวแพ้ได้เลยครับ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าสโตนเฮนจ์
5
เออ
ใช้การป้องกันไม่นะ ยึดพื้นที่สำรวจ
มีทางบุกครับ
ดับเบิล 6
เออ เอามาครับ
พื้นที่สำรวจถูกยึดไปแล้ว สร้างโบราณสถาน 9
โอ้โห มึงจะตีบอสมากเลย อยากตีมากเลยอะ เดี๋ยวกูจัดให้ เดี๋ยว double 10แล้วก็ไปที่สฟิงค์ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวหมวกมันออกไง
8
ป่า โอ้โห ค่าตีมัน เฮ้ย บอสโจมตีกลับ สอง เฮ้ย สองมันได้ยากนะมึง สองครับ สอง double สอง
5
ไม่หกดิ ว่านี่มีโอกาสได้ประมาณ หนึ่ง สอง
11
เฮ้ย เตรียมตัวแพ้ได้เลย
ตาฉันแล้ว
เอา เดี๋ยวๆ เอาเจ็ดมาก่อน เจ็ดนะ เจ็ด เจ็ด ไม่เอาฮะ เจ็ด โอ้โห มึงเอาเก้า งั้นมึงเอาตังค์มาเลย <laughs> อะไรกันเนี่ย อุ๊ย 12 แปดครับ ถ้ามันได้เจ็ดคราวนี้เราแพ้นะฮะ แปดก็ได้กูไม่ว่า <laughs> แพ้แล้ว เอาเพิ่งมาเหรอ เพิ่งมาเหรอครับ เอื้อแพ้ครับ เอื้อทำไม S บวกแม่งแพ้ตลอดทุกตาวะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
เอื้อ มีทองไม่พอ ซื้อตั๋วผ่าน โอเคครับ ไม่มีตังค์แล้ว <laughs> ไม่มีตังค์แล้ว ตังค์หมดครับ นะ ขายการ์ดก็ขี้เกียจอ่ะ โอ้ยทำไม S บวกวิ่งแพ้บ่อยวะ กลับไปใช้ S ก็ได้ นี่กลับไปใช้คริสเตียนนี่แหละ เนี่ย <laughs> ทำไมใช้ S บวกแล้วแม่งมันแพ้ทุกรอบเลยวะ โอเค ไม่เป็นไรครับ โอเคครับอ๋อเอาไปแค่นี้ก่อนนะ โอเคครับ สวัสดีครับ